วันนี้ก็ห่างหายไปนานก็ไม่ได้ส่งงาน ตอนนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่อง การทำรางพวกกลึงลูก roller กลึงรางอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนมาได้สองเจ้าสามเจ้าแล้วที่ว่าหา ที่กลึงที่ milling รางกลึงลูก roller อะไรพวกนี้ อย่างเงี้ย อันนี้ก็กลึงมาก็เสียตังค์เปล่า ผิด ก็ทิ้งไปแต่เราก็ต้องจ่ายตังค์ก็ ก็เลยจะดึงกันหลายเรื่อง อันนี้มาส่งงานดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ก็ขึ้นชุดใหม่แล้ว ทีนี้ก็น่าจะเร็วขึ้นได้แล้วทีนี้ อันนี้ก็ของนักกุลนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่านอ่านไม่ผิดนะ ก็ยิงขวานะครับ ชัก เจ็ดสิบ ปีกซุปเปอร์นะครับ อันนี้ปีกซุปเปอร์ เออ แต่พักนี้มีสั่งปีกซุปเปอร์กันมากมายกันนี่ทำไม่หมดเลย แล้วนี่ก็ ยิงได้ทั้งสี่ทั้งห้านะครับ นี่ครับ สิ่งที่น้าจะได้ไปก็เหมือนปกตินะครับ ที่ร้อยเหนือปลา ลูกอีกหกลูกเป็น สามมิลที่สี่มิลสี่มิลสามลูกห้ามิล อีกสามลูกนะครับ เป็นปีกซุปเปอร์ก็จะทำ ดอกแบบนี้ไปให้นะครับ แล้วก็ยาง เป็นยางสิบสี่เทานะครับ สำหรับวงนอกวงใน วงนอกก็จะเส้นจะยาวกว่า ยาวกว่าประมาณนิ้ว แล้วก็จะมีท่อนี่ครับ ท่อนี้อีกสองอันที่อุดรอยน้ำแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปยองยิงเทสกับ สาย พี ร้อยห้าสิบ กาลูกห้ามิลยาวสามสิบหก ห้ามิลยาวสามหกนะครับ ที่ระยะมิลระยะยิงเดิมๆนะครับสิบเอ็ดเมตรนะ ไปครับ พอนะครับขึ้นยางแล้ว มันจะ ปืนจะเหมือนออกแนวมินินะครับ ปืนนี้ตัวปืนไม่ยาว ตามแนวหน้าเขาหน้าเขาต้องการไม่ยาว เดี๋ยวเราก็จะยิงกันเนี่ย ระยะสิบเอ็ดเมตรเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ safe ไว้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เข้า นี่ครับ เหลืออีกประมาณ นิ้ว ก็จะหลุดออกไปแล้วครับ หลุดจากที่เกี่ยวยาง ไปนู่นแล้ว โอเคนะครับ นะคุณทำกำลังครับ เรียบร้อยครับ กับสายร้อยห้าสิบลูก ห้ามิลยาว สามสิบหกสามห้าสามหกประมาณนี้ โอเคครับ